สวัสดีครับแฟนมวยวันนี้ก็จะพูดถึงคู่ระหว่างตะวันฉายกับโจณัฐวุฒิก็จะมาวิเคราะห์ก่อนชกนวมเล็กเข้าทางใคร นี่คือเนื้อตัวล่าสุดของทั้งคู่บอกเลยว่าฟิตเปรี๊ยะพร้อมปะทะเนื้อตัวบนี่บอกเลยว่าอย่างฟิตนะฮะแน่นทั้งคู่โอ้โหบอกเลยว่าจากไฟที่แล้วโจณัฐวุฒิที่แพ้ตะวันฉายไปเขาได้ซ้อมแค่สามวันนะฮะไฟนี้เนี่ยเขาได้ซ้อมแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยซ้อมแบบเต็มที่ซ้อมดีไม่มีสะดุดอ่าไฟนี้เนี่ยมันเท่ากันทุกอย่างนะฮะไม่มีคำคอรหาอ่าอยู่ที่ว่าบนเวที ไอ้โจณัฐวุฒิเนี่ยจะมาสู้กับตะวันฉายแบบไหนจะสู้ได้หรือเปล่าโอ้โหจะมีวิธีการชกยังไงนะฮะ ถ้าดูจากการฟิตซ้อมของโจณัฐวุฒิแล้วดูเหมือนเขาจะเน้นหมัดเป็นพิเศษนะฮะเน้นหมัดเน้นแข้งที่จะมาทำลายจังหวะของตะวันฉายให้ได้นะฮะคือเขาต้องเดินประชิดในเดินแบบเดินบี้เดินเบียดตะวันฉายให้ได้นะฮะถ้าอยากเอาชนะตะวันฉายไปได้โอ้โหถ้ามายืนจดๆจ้องๆเนี่ยน่าจะเสียดตะวันฉายนะเพราะว่าตะวันฉายเนี่ยเป็นมวยฝีมือถ้ามาเล่นฝีมือเนี่ยน่าจะเข้าทางตะวันฉายมากกว่านะครับ ส่วนตะวันฉายผมคิดว่าน่าจะมาทรงเดิมนะครับน่าจะมาเล่นฝีมือรอดักจังหวะสองรอหวดแข้งหนักๆอย่างไฟที่เขาเคยเตะแขนเจ้าเดวิดคีเลียน็อกมาแล้วแล้วก็เตะขาเจ้าจามองยูซุปป๊อปหักมาแล้วนะฮะทั้งแขนทั้งขาตะวันฉายก็เคยเตะหักมาแล้ว ต้องบอกเลยว่าฉายาซ้ายนาราไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะฮะขวาตายซ้ายถลบอ่าถ้าโจณัฐวุฒิมาโดนแข้งซ้ายของตะวันฉายบ่อยๆเนี่ยก็มีสิทธิ์ยุบได้เหมือนกันนะฮะโอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยโจณัฐวุฒิห้ามประมาทตะวันฉายโดยเด็ดขาดต้องระวังแข้งตะวันฉายให้ดีๆต้องเตรียมตัวฟิตซ้อมอย่างดีแล้วก็มาบังแข้งตะวันฉายให้ได้นะฮะถ้าบังไม่ได้บังไม่มิดเนี่ยก็มีสิทธิ์ยุบได้เหมือนกัน ส่วนตะวันฉายก็ต้องระวังหมัดโจณัฐวุฒิให้ดีๆนะครับว่าโจณัฐวุฒิเนี่ยเตรียมตัว ที่จะรับหมัดมาที่จะมาสอยตะวันฉายโดยเฉพาะนะฮะต้องระวังคางด้วยตะวันฉายไฟนี้โอ้โหคือบอกว่าทั้งคู่เนี่ยประมาทกันและกันไม่ได้นะฮะต้องเตรียมตัวมาอย่างดีชกให้รัดกุมให้มากที่สุดนะฮะแต่ถ้ามาเทียบฟอร์มหกไฟหลังสุดของทั้งคู่เนี่ยก็บอกเลยว่าต่างกันสุดขั้วนะฮะตะวันฉายเนี่ยถือว่าฟอร์มดีฟอร์มสดมากๆนะฮะชนะมาหกไฟแล้วก็เป็นการชนะน็อกถึงสามไฟนะฮะส่วนโจณัฐวุฒิเนี่ยหกไฟหลังสุดแพ้ไปถึงสี่ไฟแล้วก็ชนะเพียงแค่สองไฟนะครับ วันนี้ไม่นับวันชกไม่คิดเหลือเวลาแค่หกวันเท่านั้นจะได้รู้กันว่าตะวันฉายที่เป็นต่อเยอะๆจะต้นม้วนเดียวจบหรือเปล่าหรือว่าจะมีนับมีน็อกกันไปข้างโจณัฐวุฒิจะสามารถทำปากกาเซียนได้หรือไม่ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามนะฮะแฟนมวยรอลุ้นกันใครจะรับการชูมือ ส่วนตัวผมวิเคราะห์แบบนี้นะฮะผมมองว่าความสดเนี่ยอยู่ที่ตะวันฉายส่วนความหนักเนี่ยก็หนักกันทั้งคู่นะฮะมีดีกันคนละอย่างตะวันฉายก็มีดีที่แข้งนะฮะส่วนโจณัฐวุฒิเนี่ยก็มีดีที่หมัด ส่วนเรื่องลูกกอล์ฟประสบการณ์สูงเนี่ยผมให้โจณัฐวุฒินะครับแต่ถ้าทำเรื่องเรื่องฝีมือตะวันฉายดูดีกว่าแน่นอนนะครับแต่ถ้าคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะในไฟต์นี้ผมก็เลยมองไปที่ตะวันฉายนะฮะตะวันฉายมีโอกาสชนะถึง เจ็ดสิบต่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพอๆเนี่ยอาจจะมีนับมีน็อกกันไปข้างอาจจะไม่ครบห้ายกนะฮะอ่าเข็มขัดแชมป์โลกก็ยังอยู่ที่เดิมผมมองอย่างนี้นะส่วนแฟนมวยคิดอย่างไรใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือไปก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดผมขออภัยแฟนมวยมาณที่ด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะติดตามสารวงการมวยไทยรวดเร็วทันใจฉับไวอย่าลืมไปติดตามกันได้ที่ แอดไลน์ พี เค ยี่สิบสี่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับผม